โดย
ซื้อหลายปานใดหั่น
รถนั้นนะ
โดย
จักอันอันนี้พ่อได้ซื้อ
รถไทยบ่
เพราะว่าบ่มันเป็นรถคือแป๊บเดียวก็น้องดาวนั่นแหละ
อ๋อเพิ่นเอิ้นรถอีหยังเนาะที่ออกใหม่เพิ่นเอิ้น
รถจีนบ่รถจีน รถรถไปใช่ ฮาโบ ฮาโบบ่
อ๋อ อ๋อ
ฮาโบไม่แหละฮาโบ
โดย ก็ขี่ได้อยู่ดอก
โดยเพราะว่าซื้ออันให้น้องขี่ไปหน้าแหละ ไปให้ไปหน้า
อ๋อ บ่ได้ไปหาน้องบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
โดยคนจบแล้ว
จบแล้ว
โดย
จบห้องใด <laughs> จบป สี่ครึ่งบ่
พอจบม
<laughs> เออ
มอันมสาม
อืมคือบ่ฮอดม สี่จึงได้ใบประกาศ
นะคนออกก่อน
อืมเพิ่นจบก่อนติ
โดยจบก่อน จบเอง จบอีก
<laughs> จบเองท่านได้เฮ็ดให้ซ้ำใบประกาศก็เฮ็ดเอง
ออกเลย
เออ ทรายเปียกนี่บ่เปลืองน้ำเท่านั้นแน่น้องล่ะ
โดย
ผัวผมอีก
ฮะ ผัวก็บ่มี
เนี่ยเป็นผู้น้อยแล้วเถอะ
บ่ ผัวบ่มีบ่ผัวยังทุกข์บ่หรือว่าจังใด
มันมีหลายอย่างเลย
ผัวยังทุกข์บ่มันมีหลายอย่างได้คำว่าบ่มีนี่ข่อยกับผัวบ่มีคือกัน แม่นยังทุกข์นะ
เออ เอาอย่างนั้นเนาะ
อืม ขายถุงเท่าไรสามถุงสิบบ่ อ๋อ
สามทงชิปว่ะ
กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดกูกูคนเนาะสบายดีกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็มาฮอดนี่แหละพี่น้องมาทางเฮือนน้องเข็มคือเก่าเนาะ มาเมื่อวานนี่ก็ทางสร้างบ่มาพี่น้องเอ้ย จากเพิ่นค่าเวียกค่างานอยู่ทางบ้านเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่มามื้อนี้ก็ มาฮอดก็เห็นทางเพิ่นพากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เพื่อแหละสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งความคืบหน้าทางเฮือนน้องเข็มว่าทางน้องของเพิ่นสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ ถ้าว่ามาว่านนี่คือสิแล้วพี่น้องไอ้สามนี่เนาะ ว่านนี่ก็แต่ละคนก็ค่าเวียกค่างาน บางคนก็เป็นวันอาทิตย์ก็พักผ่อนเนาะทางไอ้แก้วก็เห็นผูกแขนรถใหม่รถหยังอยู่พี่น้องเอ้ยปะเพื่อเป็นการเสียเวลาสิพาเขาไปเบิ่งความคืบหน้าน้องๆเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้ว มาเลยพี่น้อง มีคนอยู่อยู่บ่ทางในเนาะ <laughs> มากับแล้วมาหาน้องๆเพิ่นกันนะ ทางพ่อพรเพิ่น อืมสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยบ่สมบูรณ์
สมบูรณ์
มาจากคนมานี่
มื้อนี้สามคน
เออมาสามคน
โดย
สามหนุ่มสามมุม
ครับ
น้องดาวบ่ได้มาบ่
น้องดาวยังไม่มาตอนแรกบ่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเองงาน
เพิ่นมีเวียกบ่มานี่
โดยไปเลย
อ่ะ สามสี่ทางหัวหน้าใหญ่บ่มาบ่มานี่
โดยโอ้ย
<laughs> โอ้ห่อนทรายไว้นี่เดี๋ยวมาผสมใส่เอา โอ้ ใส่ละ มาอ่ะ
สบายดี
ถ่ายแล้วบ่คลิปมานี่
โดยถ่ายแล้ว
บ่
ถ่ายแต่อยู่พุ่นแหละ อยู่เมืองนอกไอเดีย
อยู่พี่ท่านได้ถ่ายบ่
โดย
โอ้สามคนมานี่ เข้าไปเบิ่งน้องใส่น้องแหล่ก่อนเฮ็ดหยังเด้อยู่ทางในคือดึงเสือก เสือกอึกกระทึกอยู่ อ่ะ โอ้สินิ่งเสือกขันห้องบ่วันนี้ โอ้ เพิ่นสิก่อห้องบาดนี้ อืม อืมเนาะ ทางน้องเละเพิ่น อืม เพิ่นสิก่อเดี๋ยวสิไปเอาเครื่องดื่มมาให้ก่อน <laughs> ทางน้องเหล่ น้องเหล่นี่กินยังน้อน้องเหล่นี่อยากได้ผู้สาวแล้วน้องเหล่ อ่ะน้องเข็มไปไส อ๋อสบายดีแม่เด้จ้ะ
ไปส่งน้องต้นเข่า
โอ้ไปส่งน้องต้นเข่า อ่ะน้องเข็มไปแบบได้น้องเข็มนะ
ไปโจจูโม
ขี่รถยังไป
ยามก็แม่
อ้าบ่ไก่ว่ารถถีบเองบ่ได้บ่ อ๋อ บ่บ่ ไม่ได้น้องละ
โชคมันรุด มันเคาะ
ไปเอาแนวนั่นมาให้กัน ยังไปเอายังบาทนี่
เอาทราย
อ๋อ
ไปผสมออก
เอาใส่ไป
มาทรายเป็นส่วน
<laughs> เอ้ยนะ อ่ะเครื่องดื่มมา
ใจเด้อ
เลยอ่ะสามคนกับสามอย่างน้องเหล่แล้วบอกนั่นคือโม
โดย ใจใจ
อ่าเด้อเครื่องดื่ม เฮ้อ พอสิโบกแล้วบัดนี้คันมาวานนี่แล้วแล้วเมื่อวานเนาะไปใช้น้องเหล่เมื่อวานนี่
น้องแหล่ไปบ้านไปก่ออยู่บ้านน้องโบ
โอ้พอจะบ่เห็นไผมาวานนี่ว่าลบเมื่อซะ
น้องหลากับผักงานก็เลยไปเห็ดน้ำพระพุทธเห็ดคนเดียวเหงา
อ๋อเห็นคนเดียวเงาเลยไปอยู่พุ่น
โดย
อยู่คนเดียวบ่มีหมู่เนาะ โอ้ เลาะเบิ่งก่อนน้องๆเพิ่นกำลังสิพากันนั่น ก่อห้องว่าซะ แม่น้องล่ะโอ้ทางหลังเจ้าหาเครื่องดื่ม กินบ่ได้บ่
ได้
เออกินได้
<laughs> สองมังกร <laughs> ยันปบยันปบ
เมื่อวานนี่ไปฉลองยังน้องล่ะเมื่อวานนี่
วันนี้หับรถน้องวันนี้
โอ้หับขวัญรถบ่
โดย
ซื้อลายไปได้หั่น
รถนั้นนะ
เลย
จักอันอันนี้พ่อได้ซื้อ
รถไทยบ่
เพราะว่าบ่มันเป็นรถคือแป๊บเดียวก็น้องดาวนั่นแหละ
อ๋อเพิ่นเอิ้นรถอีหยังเนาะที่ออกใหม่เพิ่นเอิ้น
รถจีนบ่รถจีน รถไปใช่ ฮาโบ ฮาโบบ่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ฮาโบไม่แหละฮาโบ
โดย ขี่ได้อยู่ดอก
โดยเพราะว่าซื้ออันให้น้องขี่ไปหน้าแหละ ไปให้ไปหน้า
อ๋อบ่ได้ไปหาน้องบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
โดยคนจบแล้ว
จบแล้ว
โดย
จบห้องใด <laughs> จบป สี่ครึ่งบ่
พอจบม
<laughs> เออ
มอันมสาม
อืมคือบ่ฮอดม สี่จึงได้ใบประกาศ
นะคนออกก่อน
อืมเพิ่นจบก่อนติ
โดยจบก่อน จบเอง จบอีก
<laughs> จบเองท่านได้เฮ็ดให้ซ้ำใบประกาศก็เฮ็ดเอง
ออกเลย
เออ ทรายเปียกนี่บ่เปลืองน้ำเท่านั้นเด้น้องล่ะ
โดย
อืม อืม คันว่าอัน สิบห้านาทีน่ะไวอยู่
ไว
คันเช้าขึ้นไปแล้ว
ช้าขันช้าขึ้นไปช้า
จนลืม เด้ทางน้องแลเพิ่น ก่อห้องก่อห้องแล้วจ้า โอ้โหตัว เมื่อวานนี่เนาะน้องแหล่คันมานี่เรียบร้อยแล้วดันน้องเนาะ <laughs> โอ้เป็นหยังบ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่น ฝนบ่ได้ตกบ่อยู่พี่
ตก
เมื่อคืนนี่อยู่บ้านแห้งแห้ง น้ำท่วมเบิดหนทางตัวหน้าเฮือนค่ะ
แต่น้องแรกแล้วมู่เราต้องแห้งต้องข่อย
บ่ฮู้เมื่อ
นอนรับอุ้มมา
<laughs> โอ
ตื่น้เช้ามาแล้วอ่ะว่ะ
นะ น้ำดิ
ฝนตกว่ะน้ำมีแหละ
เป็นน้ำอังมาดิ ป้าแห้งอะไรอยู่บ้านค่ะ อันแม่น้องเข็มน่ะยังบ่ทันมาติ
โดย
มันไปส่งลูกสาว
ส่งลูกสาวเพิ่น
โอ้ แม่น้องเข็มนี่รักขับรถจักรเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่
เออ เอาเดี๋ยวเสียให้ดอก บ่มีแนวให้กิน
และ เอาอย่างนี่เรียกเพิ่นเรียก
<laughs>
ไปก็ได้มึงอ่ะ
อ่าเอา
อย่า
ไปเป็นลูกเขยแล้วก็ได้คันเรามีลูกสาว
มีผู้ชายเลย
มีลูกสาวอยู่บ่
ตัวผมอีก
ฮะ ผัวก็บ่มี
เรียกเป็นผู้น้อยแล้วเถอะ
ผัวบ่มีบ่ผัวยังทุกข์บ่หรือว่าจังใด
มันมีหลายอย่างเลย
ผัวยังทุกข์บ่มันมีหลายอย่างได้คำว่าบ่มีนี่ข่อยกับผัวบ่มีคือกัน แม่นยังทุกข์นะ
เอาอย่างนั้นเนาะ
ขายธงเท่าไรสามธงสิบบ่ อ๋อ
สองทงชิปว่ะ
โดนัทรู
นี่แม่นยังไงเนี่ย
เอาเลย
ว่าจะกินหยัง
เอาละขนมอ่ะ ให้ลูกคนกัน ลูกเพิ่นก็บ่นุ่งส่งซับ แฟนกันกินเด้อปันกันกินเด้อล่ะเด้อพากินน้ำน่องเด้อ
บ่ยังได้กินกินในวันเนาะเนาะช่องเนาะ
นะ <laughs> ผู้ใดไปกินน้ำน่องแล้วลูกผู้ซื้อให้ขึ้นกินเทิงไปตกเทือนเด้อ
ใจเด้อเจ๊เด้อ
บ่ได้ปิ่นกล้องใช่เพิ่นเพิ่นบ่นุ่งส่งพี่น้องเอ้ย อ่ะ ฮะน้องแหล่กินของหวานเพิ่มความหวานบ่ กินวุ้นนึง ไปขึ้นกินน้ำกันไปตกไปลูก ไป ไปได้บ่พร
มันเป็นตาใหม่นะ
ตัดไม้โลดพวก
อ่อน
โอ้
ตัดอยู่คอ
ยบาดนี้ด้ามเสียมจกฮักบาดนี้
เออตัดโลดเออ
จกรุดหรือฮัก
ฮักแหละ
ฮักเด้ อืมคนย่างไปส่งน้องเข็มฮอดผู้
โดยนั่นแหละ
บัดมาได้จ้ะ
มันมากับยางมา
อ้าวบาดนี้สร้างว่า นี่ ยังบ่ทันได้มาอยู่เสียแล้วบ่ค่านั่นเพิ่นค่าหยัง ค่าเซ็นค่าเทอมค่าเทมเพิ่นน่ะ
ยัง
ถามแล้วบ่
ถามแล้วแสนเช้า
แสนซาว
โดย
โอ้ แสนซาว บ่ได้บ่ได้เสียบ่ขึ้นหม้อขึ้นหยังเพิ่นบ่ได้เพิ่มบ่เท่าแสนซาวบ่
จังว่า เขาแต่จดซื่อๆว่า
เออคันเสียเพิ่นก็เว้าแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนให้เฮาขึ้นเองเนาะ
โดย โดยโดย
เฮาบ่ได้ว่าขอขึ้น
เมื่อวานนี่แหละ
โดย
คันเสียเพิ่นเว้าแล้ว
เมื่อวานนี่นะโอ้ยวานนี่
โดย
อืม
เข้า
ยังไงเนี่ย
เลยเนาะ
อ่ะ อ้าวขึ้นมาขึ้นมา อืมบ่มีเวียกแต่มาน้องหล่าเอ้ย กินข้าวขาวเฮ็ดเวียกบ่ได้ เนาะ บ่คือคน อืม เออ ห่าวแท้น้องแดน ใช้ซื้อใช้ถือน้ำฝนแน่นี่ นี่เพิ่นสิ
นมแม่บุญก็เลย
ก็ได้ห่าวว่ามื้ออื่นกินไหมมื้ออื่นกินไหม เออพี่น้องไอ้เพิ่นสิเริ่มก่อห้องแล้วน้องแหล่พู สิก่อห้องแล้วทางว่าพรก็สิสาบด้านนอก ทางน้องเข็มก็ โอ้เบิ่งข้าวเบิ่งแนวกินเพิ่นกัน โอ้ลืมเบิ่งนี่น้องแหล่เบิ่งแน่ เพิ่นเฮ็ดตีนนั่นใส่ตู้เย็นนี่คักอะลีเนาะ
เลย
โอ้นี่ พอน้องเข็มนี่เพิ่นใส่ตีนตู้เย็นคักแล้วนี่ อืมเบิ่งกวดเบิ่งอาหารการกินในตู้เย็นกัน โอ้มีชิ้นหมูน้องแหล่เอ้ย อืม หมักทั่วก็มีเด้เขาอยากกินตำส้มพู ทั่ว ตำทั่วตำซั่วโอ้บ่ได้ซื้อข้าวปุ้นมา เนี่ยกินเพิ่นยังอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ทางน้องแหล่เพิ่นสิผสมปูนก็ ขันห้องบะนี่ เริ่มแล้ว
ขับรถแล้วก็นอน ไม่ได้ไป
จ้ะ ลุยผู้เดียวบาทนี่ อืม จักหน่อยสิเข้ามาเบิ่งให้น้องเพิ่นก่อกัน พาพี่พาน้องเลาะออกไปก่อนบาทนี่ เออจ้ะ
เอาคุยไปหนึ่งแล้วเลยเอามา ค่ะ
ให้น้องเลย อืม มะพริกมะเขือแล้ว เบี้ยมะเขือแล้ว โอ้ แล้วสิไปปลูกใส่ได้เบี้ยมะเขือนี่ลายแท้นี่ เออเฮ็ดเฮือนแล้วกันเนาะ เฮ็ดหัวซื้ออันนั้นมาขังเอา พอดีเดือนสิบเอ็ด นี่ โอ้เห็นแล้วพอดีซื้อสีมากก็ให้เพิ่นทาอันนั้นเลยพี่น้องเลย อ่ะพี่เลย เฮาก็ มารอถ่าเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังสิ สาบ กำลังสิสาบอีกน้องๆสิสาบทั้งนอกเหล่ครับเพิ่นก็สิก่อด้านในพี่น้องเลยเนาะ โอ้ยันก่อหน่อไม้หนาวว่าคือตุ้มผ้าไว้คักแท้ อืมเฮ้ย นี่ก่อนหน่อไม้หนาว เพิ่นยันก่อหน่อไม้หนาวน้องแหละ
โดย
<laughs>
จูผ่าไว้บ่
เฮ็ดด้ามเสียมจก เก่งอะดิใส่ด้ามเสียมจกก็จนหัก
เอาใหม่วันนี้เนาะ
แหมเอาใหม่เลย
นักกว่าเก่าแล้วบัด นักกับใครอยู่ดอกผสมปูนง่ายอยู่หน่อยพอซับง่ายอยู่เนาะ
โอ้ผ้ากะโง่คักแท้
ผ้าเพิ่นตัดอ้อยไปพอ
อืม ผ้าตัดอ้อยบ่
สอบอ้อย
อืมอืมอืม
คือว่าเราเพิ่นก็แต่เก่าก็มีแต่ตัดอ้อยเนาะ คือว่าเพิ่นก็
อาชีพหลักแล้วตัดอ้อยเด้ พอดีไอ้แก้วมาเพิ่นก็มาตัดอันนี้แล้วน้องหลังละเนาะ
เออตัดบานประตูบ่
แม่นอ่ะรอทางอ้ายเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เฮาก็ สิจบคลิปตัวนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะตอนนี้น้องๆเพิ่นกำลังสิเริ่มก่อห้องนอน และคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน ขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วสบายดี